เองค่ะ พร้อมที่จะเจอศิลปินกันหรือยังคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวแพรขออนุญาตเชิญศิลปินออกมาเลยค่ะ 네, 그러면 FTISLAND 분들 나와주세요.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 네, 그러면 เดี๋ยวให้ member ทุกท่านนะคะ ทักทายพี่ๆนักข่าว แล้วก็ทักทายทุกท่านก่อนนะคะ 네, 그러면 기자분들한테 개인 인사 그리고 단체 인사 부탁드리겠습니다.
하나, 둘, 셋.
สวัสดีครับพวกเรา
ครับ
FTISLAND ครับ
네, 안녕하세요. 저는 이홍기라고 합니다. 반갑습니다.
เจจินครับ สวัสดีครับ มินังครับ
ค่ะก็คือคุณฮงกินะคะ main vocal คุณแจจินมือเบสนะคะ แล้วก็คุณเชมินฮวานมือกลองนั่นเองค่ะ คราวนี้เนี่ยงานคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ายินดีต้อนรับหนุ่มๆทุกท่านเข้าสู่ประเทศไทยแบบไม่ได้มาไทยนานมาก มาคอนเสิร์ตครั้งนี้ภายในรอบ 5 ปีเนี่ยทุกคนรู้สึกยังไงบ้างคะ 이번에 콘서트 오신 거 진짜 오랜만에 오시는 거잖아요. 5년 만에 태국 오신 소감이 어떠신지 말씀해 주세요.
저는 태국을 사랑합니다.
ผมชอบประเทศไทยมากๆครับ
오랜만에 콘서트로 온 거는 5년 만이지만 저는 작년에도 왔었고 이번 년에도 놀러 왔었기 때문에 너무 기대되고 너무 좋습니다.
คุณนงกิบอกว่าชอบประเทศไทยมากถึงแม้รอบนี้เนี่ยมาคอนเสิร์ตแต่ว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็มาเที่ยวประเทศไทยหลายๆรอบ แล้วครั้งนี้หลังจากจบคอนเสิร์ตก็จะเที่ยวไทยต่ออีกก็คือรักประเทศไทยมากๆเลยค่ะแล้วก็รู้สึกอยากจะรีบขึ้นคอนเสิร์ตอยากจะเจอแฟนๆแล้วด้วยค่ะ ถ้างั้นเห็นว่าชอบประเทศไทยกันเนี่ยมีอะไรที่รู้สึกคิดถึงประเทศไทยหรือว่ามาประเทศไทยเราต้องทำสิ่งนี้หรือว่าแบบชอบประสบการณ์อะไรในประเทศไทยกันบ้างคะ그럼 태국에 오실 때마다 뭐 가장 인상 깊었던 추억이라든지 그런 거 혹시 하나씩 뽑아주실 수 있을까요?
태국은 제가 신기한 경험을 하고 있습니다. 사 실 태국 음식을 잘 못 먹었었어요.
네. โอ้คุณนงกิบอกว่ารู้สึกแปลกใจมากเพราะว่าปกติอะไม่ได้เป็นคนที่ชอบกินอาหารไทยแต่
근데
เดี๋ยว
요즘 잘 먹어요.
แต่เดี๋ยวนี้เอ้ยทำไมอาหารไทยมันอร่อย <laughs> ทั้งๆที่ปกติไม่ชอบกิน
태국 음식을 너무 좋아하게 돼가지고 집에서 한국에서도 태국 음식을 가끔 시켜 먹을 때가 있어요. 진짜.
อ๋อ ก็คือว่ารู้สึกแบบติดใจอาหารไทยมากทั้งๆที่แต่ก่อนเนี่ยเป็นคนไม่ได้ชอบกินอาหารไทยจนกระทั่งกลับไปเกาหลีเนี่ยก็ยังสั่ง Delivery ไปกินอาหารไทยที่บ้านด้วยนะคะ
저는 얼마 전에
네
형이랑 같이 골프 치러 태국에 놀러 왔다가
네네네
열심히 잘 놀고 집에 돌아가는 길에 제가 알고 보니까 비행기표를 다른 걸 끊은 거예요.
네
근데 또 심지어 제 비행기가 delay가 돼서 한국 도착하자마자 되게 오래 기다려야 되는 상황이었는데 또 태국에 저희 팬분이시고 또 공항 직원이 계셔가지고
아 네 네 네
제 여권을 딱 보시더니 오빠만 달라요 티켓이. 내가 해줄게요. 근데 막 가서
โอ้ ค่ะ
해서 옮겨주시고 저는 진짜로 그때 외국에 저 혼자만 남는 게 처음이라 되게 겁이 났었는데
네 아 네 네
우리 또 태국 팬분들 덕분에
네
예, 목숨을 구한 적이 있습니다.
อืมประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งของคุณเจจินนะคะโอ้โหเล่ายาวมากบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยได้มาตีกอล์ฟกับคุณฮงกิสองคนแล้วก็พอไปถึงสนามบินจะกลับประเทศเกาหลีเนี่ยเขาเพิ่งรู้ว่าตัวเองอ่ะจองผิด flight เครื่องบินผิดกับของไม่เหมือนของคนอื่นเขาก็เลยแบบโอ้โหรู้สึกแบบตายแล้วจะทำยังไงดีกลับบ้านไม่ได้แต่พอให้พาสปอร์ตกับพนักงานที่สนามบินไปแบบอ้าวพนักงานที่สนามบินเป็นพีบานาน่าเป็นแฟนคลับของ FTISLAND ค่ะบอกว่าโอ้โหบอกเห็นพาสปอร์ตของคุณแจจินแล้วบอกโอป้าเดี๋ยวหนูจัดการให้เองค่ะแล้วแฟนคลับคนนั้นก็ทำทุกอย่างให้เขาอ่ะได้บินกลับด้วยกันเขาก็เลยรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับประเทศไทยที่รู้สึกว่าประทับใจมากว่าแบบเออกลัวว่าจะแบบอยู่ในต่างประเทศคนเดียวแล้วจะทำอะไรได้ไหมแต่พอเจอแฟนคลับชาวไทยช่วยขนาดนี้ก็รู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยค่ะ
저 같은 경우에는 제가 정말 태국에 오랜만에 왔어요. 5년 만에 딱 왔는데
네
사실 올 때마다 저도 요즘에 똠양꿍을 도전해보고 있거든요. 근데 올 때마다 좀 아, 맛있을 것 같은데 막상 먹으면 되게 좀 아직은 힘들더라고요.
อืม 네네
근 데 어제도 도착하자마자 호텔에서 바로 똠양꿍을 시켜가지고
음 네 네 네
먹었는데 아, 이게 왜 이렇게 익숙하지가 않죠? 아직도? 그러면은 익숙해질 때까지 도전하는 걸로 합시다.그러니까 올 때마다 한번 도전을 해봐야 될 것 같아요.
알겠습니다 ของคุณมินฮวานนะคะบอกว่าคล้ายๆของฮงกินิดนึงก็คือต้มยำกุ้งอ่ะรู้สึกว่าเป็นเมนูที่ยังทานได้ไม่ง่ายเท่าไหร่สำหรับชาวต่างชาติแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยพอมาถึงไทยปุ๊บอ่ะลองสั่งต้มยำกุ้งกินอย่างแรกเลยพอถึงประเทศไปเฮ้ยรสชาติแบบนี้มันยังเป็นรสชาติที่แบบว่ายังไม่คุ้นเคยแต่ก็รู้สึกว่าแตกต่างจากคราวที่แล้วก็เลยคิดว่าอยากมาอีกแล้วก็อยากค่อยๆชิมค่อยๆชิมไปเรื่อยๆคุณแจจินก็เลยแนะนำว่าเออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกินไปกินมาเดี๋ยวก็อร่อยเองอะไรอย่างนี้ค่ะมาคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณฮงกิแล้วก็คุณแจจินเพิ่งเริ่มทำ musical ละครเพลงไปเมื่อไม่นานนี้ที่ประเทศเกาหลีก็เลยอยากจะถามว่า แฟนๆเนี่ยอยากจะต้องให้แฟนๆคาดหวังอะไรบ้างเกี่ยวกับ musical ครั้งนี้ แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับตัวเองที่เป็นนักแสดง musical ค่ะ 그 재진 씨랑 홍기 씨 같은 경우는 최근에 한국에서 뮤지컬을 시작하셨잖아요. 그래서 그 부분에 대해서 팬분들이 어떤 거를 기대하면 좋을 것 같은지 뮤지컬에 대한 이야기 좀 해 주 세 요.
어, 오 실 건 가요?
어? <laughs> เขาถามว่าแฟนคลับถ้าเกิดผมตอบต้องไปดู musical ของเขาที่เกาหลีนะเออ
오시면 기꺼이. <laughs> 아니 근데 정말 오셨었어요, 태국 팬분들이.
อืมก็คือ
그래서 예, 너무 놀랐고 사실 이 약간 정의와 그 자유에 대해서 외치는 그런 뭔가 좀 따뜻해지는 그런 뮤지컬이거든요.
네 ก็คือเห็นว่าความจริงอ่ะมีแฟนคลับชาวไทยหลายคนที่ไปดู musical ของคุณฮงกิแล้วก็แจจินแล้ว musical มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความผูกพันแล้วก็ความเป็นอิสระของเรื่องราวของ character ใน musical นะคะก็เลยอยากจะเชิญชวนชาวไทย ถ้าเกิดใครไปเที่ยวเกาหลีก็ไปดู musical ด้วย น่าจะเป็นเรื่องราวที่ดี แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ
그렇습니다.
알겠습니다. <laughs> อันนี้มาดูเรื่องของคุณมินฮวานบ้าง เพราะว่าไม่นานมานี้นะคะ คุณมินฮวานเนี่ยได้โชว์เคมีความเป็นคุณพ่อคุณลูกในรายการ The Return of Superman ก็เลยอยากถามคุณมินฮวานว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นพ่อแบบไหน 그러면 다음은 최민환 씨 이야기인데요. 그럼 최근에 슈퍼맨이 돌아왔다 프로그램을 통해서 아빠와 아이들의 케미를 보여주셨는데 혹시 본인이 어떤 아빠라고 생각하시는지요? คิดหนักค่ะ
저는 제 기준에서는 좀 단호한 아빠인 것 같아요. 되게 막 혼내고 이런다기보다는 안 되는 건 안 된다고 확실하게 얘기해 줄 수 있는 아빠인 것 같고 좀 다정한 아빠?
อืมก็คือเป็นคุณพ่อที่เรียบๆง่ายๆ แล้วก็อาจจะเคร่งครัดเล็กน้อย ก็คือว่าถ้าเกิดลูกๆอ่ะบอกว่าไหนทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้สั่งสอนเลย จริงไหมคะคุณองกิ사실일까 요?
네, 어 떠신 것 같아요?
어, 그냥 잘 모르겠지만 그래도 애들이랑 잘 놀아줘요.
อ๋อคุณองกีเสริมมาว่าไอ้เรื่องคุณพ่อเคร่งครัดเมื่อกี้อ่ะไม่แน่ใจว่าเป็นความจริงหรือเปล่าตัวเองอะไม่รู้ แต่ว่าบอกว่าเป็นคุณพ่อที่เล่นกับลูกๆได้น่ารักแล้วก็สนุกสนานมากค่ะ 알겠습니다. แล้วความพิเศษของคอนเสิร์ต FT Island ในรอบนี้เนี่ยคือคอนเสิร์ตในไทยอ่ะจะแตกต่างจากที่อื่นอีกนิดนึงพิเศษอีกนิดนึงเพราะว่าเราอ่ะใกล้วันครบรอบเดบิวต์ FT Island 16 ปีนั่นเองค่ะ ใช่ ก็เลยอยากจะถามว่ารู้สึกยังไงบ้าง และก่อนอื่นก็ต้องยินดีกับเดบิวต์ครบรอบ 16 ปีด้วยนะคะ 그러면 태국 콘서트는 이번에 사실 16주년 날짜랑 되게 가깝잖아요. 그래서 태국 팬분들도 되게 특별하게 느끼고 계시는데 혹시 어떻게 생각하시는지. 네.
사실 제가 최근에 정말 정신없이 너무 바빴거든요. 그래서 6월 7일 저희 16주년 데뷔 날을 일본에서 있었어요.
네.
그래서 사실상 뭔가 항상 6월 7일이면 뭔가 팬분들이랑 뭘 했던 것 같은데
네.
그럴 기회가 없었어서 라이브 인스타 라이브만 좀 하고 그렇게 좀 보내게 되었는데
네.
좀 아쉽기도 하고 그래서 기회가 된다면 뭔가 좀 16주년에 대한 이벤트 아닌 이벤트를 좀 해보고 싶기도 해요. 근데 오늘 이렇게 또 제일 가까운 날에 태국에서 콘서트를 하게 돼서
네.
제가 정말 사랑하는 태국에서 또 콘서트를 하게 돼가지고 너무 기쁩니다.
คุณฮงกีนะครับ
เก่งจังเลยอ่ะ
เก่งจังเลยอ่ะ <laughs> ชอบมากก็คือว่าความจริงอ่ะในทุกๆปีวันครบรอบเดบิวต์ของ FT Island อ่ะจะมีอีเวนต์ต่างๆกับแฟนคลับมาโดยตลอด แต่ว่าปีนี้ความจริง schedule ของ FT Island อ่ะอยู่ที่ญี่ปุ่น ก็เลยไม่ได้แบบมีอีเวนต์จริงจังวันครบรอบ 16 ปี เขาก็เลยรู้สึกเสียดายเล็กน้อย แล้วก็เขาก็ได้ทำแค่ไลฟ์ใน IG อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เลยรู้สึกเสียดายมาก แต่พอมาได้คอนเสิร์ต FT Island ที่ประเทศไทย ซึ่งเป็นวันที่ใกล้กับวันที่ครบรอบ 16 ปีด้วย เขาก็เลยแบบได้มาคอนเสิร์ต 16 ปี ในประเทศไทยประเทศที่เขารัก เขาก็แบบรู้สึกดีใจมากๆค่ะ เก่งจังเลยอ่ะ <laughs> ค่ะ โอเค แล้วคำถามสุดท้ายแล้ว แพรอยากจะถามว่าแฟนๆแล้ว เร็วๆอันนี้กูดแล้ว เร็วๆนะ빨리빨리เป็นคำศัพท์ที่เรียนจากตอนมาเที่ยวประเทศไทยนะคะ แฟนๆอ่ะอยากจะรู้ว่าจะได้ฟังเพลงใหม่เมื่อไหร่คะ팬분들이 제일 궁금하시는 게 신곡을 언제 들을 수 있을까요?
아까 들었잖아요.
<laughs> ความจริงเมื่อกี้เปิดในห้องซ้อมแล้วสามคนแบบว่ากำลังแอบทำเพลงใหม่กันอยู่
곧 나옵니다. 조금만 기다려주세요. 가사가 잘 안 써져가지고 좀 시간이 걸리고 있습니다. 죄송합니다. 빨리 가사 쓰겠습니다.
คุณฮงกีบอกว่าความจริงอ่ะทำใกล้เสร็จแล้วจะออกมาเร็วๆนี้ ตอนนี้เพลงแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แต่งเนื้อเพลง เขาก็เลยบอกว่าขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบแต่งเนื้อเพลงให้เสร็จให้เร็วที่สุดครับ <laughs> ไว้ใจผมด้วยครับ 알겠습니다. <laughs> สุดท้ายนี้นะคะงานคอนเสิร์ต FT Island วันนี้นะคะ จะมีไม่ได้เลยถ้าขาดผู้จัดใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีอย่างไทย Society แล้วก็ Red Cap Organization นะคะ ก็เลยอยากจะเชิญผู้บริหาร ของ Thai Society และ Red Cap Organizer ขึ้นมาถ่ายรูปกับศิลปินสักนิดนึงค่ะ เรียนเชิญคุณอัญชนาทองใหญ่ณอยุธยา แล้วก็คุณภัทรพิสิทธิ์สังคทัศน์ณอยุธยาขึ้นมาถ่ายรูปกับศิลปินด้วยค่ะ 네, 저희 마지막으로 기자회견 끝나기 전에 이번에 공연 주최자분들이랑 사진 찍는 시간을 가져보도록 하겠습니다. เรียบร้อยนะคะ เสร็จปุ๊บขอเรียนเชิญศิลปินเดี่ยวๆด้วยนะคะ 그리고 네, 아티스트 분들만 계시고 사진 찍도록 하겠습니다. ค่ะช็อตศิลปินเดี่ยวๆค่ะ โอเคค่ะ รบกวนด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวให้ศิลปินเข้าไปเตรียมงานคอนเสิร์ต ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ 네, 마무리하도록 하겠습니다. 감사합니다. ขอบคุณค่ะ